สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์และเจ้าฟอร์ด7740นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ มาไถหางสามตัดรากยางนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะทุกคน คือ อยากจะบอกว่าถ้ามาเห็นทีแรกนี่จะ รกมากค่ะ นี่ค่ะ คือสภาพ คือเจ้าของเขาตัดต้นยางออกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไถตั้งแต่ต้นปีนะคะ ทุกคน ถ้ารถไถวิ่งเข้าไปนี่คือท่วมหลังคาเลยค่ะ มองไม่เห็นรถเลยถ้าวิ่งเข้าไปในป่านี่ เขาให้ไถแค่ด้านหน้านะคะ เพราะเขาเอารถ เล็กมาดันหญ้าออกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วให้เรามาไถหางสามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูการไถใกล้ๆนะคะ ทุกคน ไถไม่ค่อยเข้าค่ะ เพราะหญ้าหนามาก โอ้โหตะแคงแท้เนาะ อันนี้ตอยางบางตอก็สูงมากเลยนะคะ ทุกคน อู้ตรงนั้นหญ้าหนาแน่เลย คือบอกว่า หญ้าหนาหนาจริงๆนะทุกคนนี่คือกองหญ้านะ <laughs> คือ เราไม่สามารถถอดด้านหน้าออกได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะต้อง ติดไว้ ใช้ดัน หญ้าดันตอไม้นะคะ มันจะมีต้นไม้ ที่อยู่ในนี้ก็ยังเหลือนะคะ ทุกคน เราก็ดันออก โอ้ ปีนตอแต่ละทีนี่เสียงยางนี่ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยนะ ถ้าหญ้าไม่หนานี่ มันเป็นดินทรายๆเนาะทุกคน ถ้าหญ้าไม่หนานี่จะไถเข้าลึกมากเลยนะ รากยางก็เยอะ หญ้าก็หนา โอ้ดู มันพันใบผานมาเลยอ่ะ <laughs> มันจะไถไปได้ไงนี่ ไม่หมุนเลย โอ้ โอ้โห เป็นก้อนเลย โอ้ มนป่ามนดงมาแล้วบัดนี้ โอ้ ขี้ไถกับบ่ปิ้น <laughs> หญ้ามันหนาโพด อันนี้คือดันออกส่วนหนึ่งแล้วเด้นี่ เปิด มาสิย่างทายให้เบิ่งก็คือสิย่างบ่ทันรถดอกคือ โอ้ ฝนฝอยๆ มาแล้วทุกคน ฝนรินแล้ว เออ หญ้าพันใบพันหมดแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ฝนเริ่มจะเม็ดใหญ่แล้ว <laughs> ขอเข้าร่มก่อนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ